เออมาแล้ว เอาขอทางหน่อยนะครับขอทางหน่อยนะครับ เอาขอทางหน่อยนะครับขอทางหน่อยนะครับ
ไปนี้ป่ะเราเราไปโซนนี้นี่
ไปไปโซนนี้ดีกว่าโซนนี้ดีกว่า
โซนนี้นะ
ไม่เป็นไรพี่ก็มี
ขอทางหน่อยนะครับ ขอทางหน่อยนะครับ นะครับ
อันนี้แรงมาก นี้เลย ทางหน่อยนะครับ บ๊ายบายบ๊ายบายบ๊ายบายแล้วเจอกัน